นี่ศอกตั้งพุ่งเข้าไปนี่แหวกการโดนอีกแล้ว
โอ้โห
สมนึกพัฒบุรีครับ
คราวที่แล้วก็มาพลาดท่านะครับแชมป์ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคครับ
อ้าวแย็บซ้ายเข้าหน้าครับ
โอ้โหเจอศอกเข้าไปครั้บศอกซ้ายครับ
โอ ยเรียบร้อยครับ
โอ้โหเต็มๆครับ
แตกเลยหรือเปล่าครับโดนตรงไหนครับ นี่ศอกตั้งพุ่งเข้าไปนี่แหวกการโดนอีกแล้วครับ
โอ้ โหหมัดขวาครับ
เรียบร้อยครับ
กดอีกนับเดียว ต่อยหมัดขวาไปยังไม่ถึง
แม่แขนลอดออกไปนอกเชือก
ไปแล้วครับไปเลย
โอ้เรียบร้อยครับ3นับจบเลยครับ
นี่ครับ โอ้โหงัดซ้ายเข้าไปครับเต็มๆครับลูกนี้ต้องโดนครับ ต้องหล่นครับ นี่ตามประวัติเจ้าตัวบอกว่าเป็นขุนเข่านะครับแต่ว่าวันนี้มาน็อกด้วยศอกครับนี่เป็นนับแรกนะครับ ดูกันอีกมุมนะครับโอ้โหแหวกกาดม่านประเพณีเข้าไปเลยครับ นับขึ้นมาแล้วนะครับอาจารย์ปรีชาจันเกตก็ปล่อยให้ต่อยต่อครับ นี่เจอหมัดขวาครับโอ้โหทุบไปบริเวณกกหู ลูกนี้ลงไปนอนตาปลือๆเลยครับ นี่จากเครนมุมบนครับภาพ ปรับเข้าไป เดี๋ยวมาดูลูกน็อกครับนี่ครับโอ้โห
โอ้ยเข้าขมับครับทัดดอกไม้ครับลูกนี้ จับตาดูศอกขวาให้ดีครับก่อนจะสั่งลาครับ แม่แขนลอดออกมานอกเชือกครับ สะบัดโป๊กเข้าไปครับเรียบร้อยครับ